สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตต่างๆนะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวนะครับทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธ์อุดมนะครับเทปนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวบนท้องฟ้าสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับเราจะวิเคราะห์กันในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ท่านใดที่เป็นแฟนรายการเข้าใหม่นะครับแล้วก็ชอบเสี่ยงโชคนะผมแนะนำให้ดูสามรายการเลยรายการแรกนี่นะครับก็เป็นรายการวิเคราะห์ดวงดาวที่ท่านกำลังดูอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวอยู่บนท้องฟ้านะในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับว่ามีดาวอะไรที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าและส่งกำลังกันออกมาเป็นตัวเลขเราจะทำสรุปออกมาเป็นตัวเลขให้เลยนะครับว่าตัวเลขที่น่าสนใจคืออะไรพร้อมทั้งวิเคราะห์แต่ละลัคนาราศีนะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์มีโอกาสถูกเสี่ยงโชคแล้วถูกสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์นี่คือวิเคราะห์ดวงดาวพอดูกันเสร็จแล้วนะครับวิเคราะห์ดวงดาวให้ไปดูดวงดาวเขย่าโชคนะครับหลายท่านดูกันเรียบร้อยแล้วโอ้โหคอมเมนต์กันเข้ามาว่าชอบกันมากๆนะครับเพราะรายการดวงดาวเขย่าโชคเนี่ยนะครับจะเป็นการนำเลขสรุปของรายการวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยนะครับ นำไปสรุปเป็นชุดให้นะเช่นว่าถ้าเลขสรุปมีเลขสองก็จะจัดชุดของเลขสองให้เลขสรุปมีเลขห้าก็จะจัดชุดของเลขห้าให้แบบนี้เลยพร้อมทั้งบอกเทคนิควิธีการซื้อนะครับว่าไปซื้อที่ไหนซื้ออย่างไรอันนี้คือดวงดาวเขย่าโชคนะครับพอดูเสร็จหมดสองรายการนี้ ก็ไปดูอีกหนึ่งรายการนะครับคือโชคใหญ่เงินทับตัวรายเดือนนะครับโชคใหญ่เงินทับตัวเนี่ยนะครับก็จะเป็นการบอกให้ท่านรู้ว่าถ้าได้เลขสรุปกันมาเรียบร้อยแล้วได้วิธีซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับได้ชุดเรียบร้อยแล้วด้วย คราวนี้ซื้อมากหรือซื้อน้อยอ่าอย่างนี้เลยนะครับไปดูถ้ามีลัคนาของท่านอยู่ในโชคใหญ่เงินทับตัวแปลว่าท่านจัดเต็มได้เลยนะครับนี่คือเราทำเป็นขั้นตอนอย่างนี้ที่ทำเป็นสามรายการเพราะว่าไม่อยากให้เวลามันนานนะครับท่านจะได้ดูกันง่ายๆแล้วถ้าดูแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันท่านอื่นแบ่งปันเพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับก็คือแชร์รายการไปนะครับให้ผู้คนได้รับรู้เป็นวิทยาทานนะครับอ่างั้นวันนี้เรามาดูกันเลย การบูชาดวงชะตานะครับมีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ แผ่นทองนี้เนี่ยนะครับเป็นแผ่นทองสำหรับบูชาดวงชะตานะครับจะบรรจุยันณมหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ลงไปนะครับพร้อมทั้งกับ จานดวงดาวในวันที่จุติเกิดขึ้นมาลงบนจักรราศีนี้นะครับสำหรับสวดบูชาดวงชะตาตนเองสวดประมาณสักสองเดือนนะครับเสร็จแล้วนำไปหล่อพระพุทธรูปที่ไหนก็ได้นะครับหล่อแล้วเนี่ยให้คนมากราบไหว้บูชาดวงชะตาของเรานะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down ครับ ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับเราจะมีดวงดาวอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่ส่งกำลังนะส่งกำลังอันนี้คือวิเคราะห์ให้แล้วท่านที่ติดตามชมกันมานานจะเข้าใจแล้วอย่าลืมมาดูดูจุดที่เขามี mark ดาวแบบนี้นะมี mark ดาวแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ให้ไว้ตนุก็หมายถึงตัวตนตัวเรานะกระดุมพระก็หมายถึงเงินนะครับรายเดือนรายได้รายเดือนนะตรงนี้สำคัญสองอันนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่ามีอะไรที่มันส่งกำลังเยอะๆนะครับแล้วก็มีปุตตะปุตตะหมายถึงโปรเจกต์โครงการการลงทุนแม้กระทั่งการเสี่ยงโชคเนี่ยนะนี่นี่ก็จะมีตัวเลขอยู่อริหมายถึงหนี้ก็ได้นะครับหมายถึงลี่หมายถึงอุปสรรคแต่ในที่นี้ในเชิงตัวเลขเราจะหมายถึงตัวเลขเงินเงินที่ได้มานะครับปัตตนิเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าก็คือการเสี่ยงโชคอย่างนี้นะครับสุภะคือความบริบูรณ์ความสำเร็จเนี่ยท่านก็ดูว่าถ้าใครมีดาวสุภะดีๆนี่นะมีโอกาสสำเร็จได้ง่ายนะครับลาภะก็หมายถึงลาภนะโดยตรงเลยฉะนั้นท่านก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะใครที่มองไม่ค่อยเห็นแคปหน้าจอขยายดูนะอ่ะคราวนี้ในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ลัคนาจะสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะเวลาตรงนั้นดวงดาวจะอยู่กันแบบนี้นะดวงดาวอยู่แบบนี้ผมวิเคราะห์ออกมาให้เลยก็คือ ดวงอาทิตย์เลขหนึ่งคือพระอาทิตย์เนี่ยนะครับจะโคจรอยู่ตำแหน่งประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด องศานะเป็นตำแหน่งที่ส่งกำลังทีเดียวนะครับพระจันทร์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง นะพระอังคารอยู่ เจ็ดจุดหก พระอังคารนี่เพิ่งเข้านะ พระพุธอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง นี่ใกล้จะออกนะครับพระพฤหัสนะครับ สองจุดหนึ่งหก พระศุกร์นะครับ สามจุดสอง พระเสาร์ สองจุดหนึ่งห้า นะพระราหูนะครับ สิบแปดจุดสามสาม นะครับพระเกศ ห้าจุดสี่สาม แล้วก็มฤตยู สิบเจ็ดจุดห้าสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นดวงดาวที่ส่งกำลังกันอยู่นะครับ คราวนี้ในวันนั้นเนี่ย ตนุลักษ์ก็คือพระอาทิตย์นะครับคือเลขหนึ่งนะ ตนุเศษก็คือเลขสี่นะครับคือพระพุธ เกษตรหมายถึงหนักแน่นมั่นคงนะครับ ก็คือเลขหกกับเลขเจ็ดคือพระศุกร์กับพระเสาร์นะเนี่ยนะพระศุกร์กับพระเสาร์นะ มหาอุดเป็นพังคารนะคือเลขสามนะครับ อุจจาวิราชคือเลขหนึ่งแล้ววันที่หนึ่งเมษายนนั้นเป็นวันพุธกำลังวันคือสิบเจ็ดนะครับรวมกันเท่ากับแปดนะฮะอันนี้ให้เอาไว้นะพระพฤหัสเป็นนิดนะอ่อนกำลังไปคราวนี้วิธีวิเคราะห์นะครับเราก็มาดูกันว่าแต่ละลัคนาจะมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ผมทำสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลัคนาสถิตเมษตรงนี้นะเมษนะ เปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหผมเชื่อว่าชาวลัคนาสถิตเมษนี่นะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์สูงมาหลายเดือนแล้วนะหลายเดือนเลยนะครับตัวเลขที่ส่งกำลังนะครับก็คือหก ห้า สี่ แปด เก้า นะไปจับกันดูนะหก ห้า สี่ แปด เก้านะครับ ลัคนาสถิตพฤษภ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่ครั้งแรกเลยนะผมให้ถึงเก้าสิบเลยนะใครที่เป็นชาวลัคนาสถิตพฤษภนะโอ้โหเตรียมตัวส่องดีๆนะส่องดีๆอย่าลืมไปดูตามขั้นตอนดูวิเคราะห์ดวงดาวเสร็จดูดวงดาวเขย่าโชคแล้วก็โชคใหญ่เงินทับตัวจะรู้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนะ เก้า ห้า แปด สี่ สอง นะ ลัคนาสถิตเมถุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องตกใจนะว่าโอ้ทำไมคนอื่นเขาเยอะของเราทำไมน้อยนะมันเป็นไปตามดวงดาวเฉยๆแต่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสถูกได้นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขสอง แปด ห้า หก สี่นะ ลัคนาสถิตกรกฎนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันโอ้โหงวดนี้นี่มีตัวเลขสูงๆเยอะมากนะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยโดดเด่นมากในเรื่องของโชคลาภนะฉะนั้นท่านดูดีๆแล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีตัวเลขอะไร หก สี่ แปด ห้า สอง อ่าไปดูกันดีๆนะครับแล้วต่อไปนะครับลัคนาสถิตสิงห์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนะครับ สอง แปด สี่ หก เก้า อ่าต่อไปลัคนาสถิตกันนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหชาวลัคนาสถิตกันก็ดีใจได้เลยนะงวดนี้รอบนี้รอบวันที่หนึ่งนี่เก้าสิบหลายหลายลัคนาเลยนะครับ อ้าวลัคนาสถิตกันนะครับ ห้า สี่ แปด สอง เก้า ลัคนาสถิตตุล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีตัวเลขนะครับ สาม ห้า สี่ หก เก้า นะ ต่อไปนะครับลัคนาสถิตพิจิก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ตัวเลข สอง แปด สี่ ห้า สาม อ่า ลัคนาสถิตธนู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ตัวเลขนะครับ สอง แปด สี่ เจ็ด เก้า อ่า ลัคนาสถิตมังกร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหมยังมีข่าวดีนะพระเสาร์เข้าทับตัวก็ยังมีโชคได้นะ <laughs> ให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมังกร เลขนะครับ สาม ห้า เจ็ด หก สี่ อ่า ลัคนาสถิตกุมนะกุม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า นะ ลัคนาสถิตมีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน สาม ห้า เจ็ด แปด สี่ อ่าอันนี้คือเปอร์เซ็นต์นะครับโอกาสถูกนะครับแล้วอันนี้เป็นตัวเลขที่ส่งกำลังอย่าลืมชมวิเคราะห์ดวงดาวเสร็จแล้วไปดูเลขชุดนะเลขชุดนะที่เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะว่าเหลือเลขอะไรบ้าง พอเหลืออะไรบ้างแล้วไปดูเลขชุดที่ดวงดาวเขย่าโชคพร้อมกับเทคนิคการซื้อนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยว่าเหลืออะไรบ้าง การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง บูชาองค์หลวงปู่เทพโลกอุดร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ร่วมสมทบทุนสร้างโรงเรียนทำดีได้ดีนะครับเรียกว่าเป็นโครงการที่สร้างบุญสร้างชีวิตคนเป็นมหาบุญเป็นมงคลแก่ตัวหนุนดวงชะตาตัวเองนะครับโครงการนี้เป็นของพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยแห่งถ้ำวัวแดงนะครับท่านได้มีแนวคิดที่อยากจะสร้างโรงเรียนสอนอาชีพให้กับเด็กกำพร้านะครับให้เด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในสังคมเนี่ยได้มีอาชีพและเติบโตขึ้นเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีชวนคนทำความดีท่านใดที่สนใจอยากร่วมบุญนะครับติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอด Open Down ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปให้เรียบร้อยแล้ว เหลือเลขสอง เลขสี่เลขหกเลขเก้า เลขแปดเลขห้านะท่านจะชอบอะไรนะก็จับตามบุญวาสนาและอย่าลืมเลขแทนด้วยนะเพราะเราลบเลขสามทิ้งไปเพราะมีเลขแปดอยู่ด้วยนะครับเลขหนึ่งก็ทิ้งไปเลขเจ็ดทิ้งไปเพราะมีเลขสี่อยู่แต่ว่าตัวนี้ส่งกำลังนะจับกันดีๆแล้วกันใครที่จับไม่ถูกจับไม่เป็นอย่าลืมไปดูดวงดาวเขย่าโชคนะครับเพราะว่าดวงดาวเขย่าโชคนะจะนำเลขตรงนี้ ไปจับเป็นชุดให้เลยนะเป็นจับเป็นชุดและจะบอกเทคนิคนะครับท่านใดที่เป็นแฟนรายการที่เข้ามาชมใหม่เราจะบอกเทคนิคว่าซื้อกับคนพิการซื้อที่ไหนซื้อยังไงบอกเป็นขั้นตอนเลยแล้วพอดูเสร็จปุ๊บดูสองรายการวิเคราะห์ดวงดาวแล้วดวงดาวเขย่าโชคเสร็จแล้วไปดูโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนเมษายนนะครับเพราะถ้ามีลัคนาท่าน จัดเต็มได้เลยในโชคใหญ่เงินทับตัวเนี่ยจะบอกวันที่ซื้อให้ด้วยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะไฮไลท์เลยว่าวันไหนเป็นวันมงคลของตัวเองในการซื้อบอกวันซื้อให้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามชมรายการเปิดดาวรู้ทันดวงกันเสมอมาเลยอย่าลืมแชร์ไปเป็นธรรมทานให้ด้วยนะครับท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคอยากมีโชคมีลาภนะครับอย่าลืมให้ทำสามขั้นตอนหนึ่งคือท่านต้องมีจิตที่เป็นเมตตานะเมตตาต่อผู้อื่นอย่างเงี้ยแชร์รายการเราออกไปให้ผู้คนได้รับรู้นะครับพอมีจิตเมตตาแล้วต้องสร้างบารมีให้ตัวเอง
สวดพระคาถาตามที่ผมให้ไว้ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงท่านใดยังไม่ได้ไปติดตามเพจไปกดติดตามเพจเพราะจะบอกวิธีการต่างๆนะครับในการที่ทำให้มีบุญบารมีสร้างโชคลาภให้กับตัวเองที่เพจเปิดดาวรู้ทันดวงและสวดมนต์ตามคาถาที่บอกผมมีพระคาถาโภคทรัพย์คือพระคาถาอิทธิเจด้วยก็เรียงลำดับตามนั้นเลยแล้วสามครับทำบุญแบบฉับพลันทันใดท่านจะมีโอกาสนะครับได้โชคได้ลาภนะวันนี้ผมก็บอกบุญนะครับผมกำลังช่วยพระอาจารย์พินทุมหาปัญโยนะครับสร้างโรงเรียนทำดีได้ดีท่านก็บูชาองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับท่านบูชาองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยเรียกว่าจะนำเงินร่วมสมทบสร้างโรงเรียนทำดีได้ดีสอนเด็กนักเรียนที่เขาขาดโอกาสทางสังคมสอนเด็กนักเรียนที่เขาขาดทุนทรัพย์อย่างนี้นะครับเพื่อให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นคนที่มีธรรมะคิดดีทำดีพูดดีชวนคนทำความดีตลอดช่วงเวลาที่เขาใช้ชีวิตตรงนี้เรียกว่าเป็นมหาบุญอันยิ่งใหญ่แล้วหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับท่านเป็นพระอรหันต์ด้านโชคลาภโภคทรัพย์นะครับและสุขภาพดีด้วยท่านใดบูชาไปก็มีโชคมีลาภกันมากมายไปดูรีวิวในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กดติดตามช่องของผมที่ปุ่มนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราครับ